สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดคุยมาเจาะประเด็นในเรื่องของประมวลจริยธรรมของสมาชิกสภาท้องถิ่นนะครับ ในเรื่องของจริยธรรมเกี่ยวกับ การปฏิบัติตามกฎหมาย ข้อบังคับการประชุมสภาท้องถิ่นนะครับ ซึ่งในประมวลจริยธรรมฉบับเต็มของสมาชิกสภาท้องถิ่นเนี่ยเราได้พูดคุยกันไปแล้วนะครับ ซึ่ง กระทรวงมหาดไทยเขาได้ ประกาศประมวลจริยธรรมสมาชิกสภาท้องถิ่น ซึ่งมีผลตั้งแต่วันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ทีนี้ในส่วนของการปฏิบัติตามข้อบังคับการประชุมสภาท้องถิ่นเนี่ยก็เป็นหนึ่งในประมวลจริยธรรมนะครับ ในข้อที่ สิบ เนี่ย ได้กำหนดเอาไว้นะครับว่า สมาชิกสภาท้องถิ่นเนี่ยพึงรักษาไว้และปฏิบัติตามกฎหมาย ข้อบังคับการประชุมสภาท้องถิ่น และมติของที่ประชุมโดยเคร่งครัดนะครับ โดยอย่างน้อยต้องดำรงตนดังต่อไปนี้ ซึ่งในข้อ สิบ เนี่ยเป็นหน้าที่หลักหน้าที่สำคัญเลยนะครับ ซึ่งการปฏิบัติตามข้อบังคับ มีอะไรบ้างนะครับ ในวงเล็บหนึ่งเนี่ยนะครับ สมาชิกจะต้องรักษาไว้ซึ่งชื่อเสียง ของท้องถิ่นนะครับ แล้วก็ไม่กระทำการใดๆ อันอาจจะก่อให้เกิดความเสื่อมเสียต่อเกียรติภูมิของประเทศชาติและสภาท้องถิ่น วงเล็บสอง สมาชิกสภาเนี่ยต้องกล้ายืนหยัดทำในสิ่งที่ถูกต้องเป็นธรรม ยึดมั่นหลักการในการปฏิบัติหน้าที่โดยปราศจากอคติใดๆ วงเล็บสาม สมาชิกสภาท้องถิ่นต้องเคารพสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคลของผู้อื่น ไม่แสดงกิริยาหรือใช้วาจาอันไม่สุภาพ มีลักษณะเป็นการดูหมิ่น หมิ่นประมาท เสียดสี หรือใส่ร้ายป้ายสีบุคคลใด หรือนำเอาเรื่องที่เป็นเท็จมาอภิปราย แสดงความเห็นในที่ประชุมหรือที่อื่นใด วงเล็บสี่ สมาชิกสภาท้องถิ่นต้องไม่แสดงอาการข่มขู่ อาฆาตมาตร้าย หรือใช้กำลังประทุษร้ายต่อบุคคลอื่นในที่ประชุมบริเวณสภาหรือที่อื่นใด วงเล็บห้า สมาชิกสภาท้องถิ่นต้องอุทิศเวลาให้แก่การประชุม โดยคำนึงถึงการตรงต่อเวลา และต้องไม่ขาดการประชุมโดยไม่จำเป็น เว้นแต่ในกรณีเจ็บป่วย หรือมีเหตุสุดวิสัย วงเล็บหก สมาชิกสภาท้องถิ่นต้องพิจารณาข้อบัญญัติ ญัตติ กระทู้ หรือเรื่องร้องทุกข์ที่เป็นประโยชน์ต่อท้องถิ่น ประเทศชาติ และประชาชนส่วนรวมโดยเร็วนะครับ ตรงนี้เน้นย้ำคำว่าโดยเร็ว วงเล็บเจ็ด สมาชิกสภาท้องถิ่นต้องพิจารณาและให้ความเห็นชอบ ให้บุคคลดำรงตำแหน่งใด ตามบทกฎหมายของ ตามบทบัญญัติของกฎหมายโดยจะต้องคำนึงถึงความรู้ความสามารถและพฤติกรรมทางจริยธรรมของบุคคลดังกล่าวด้วยนะครับ วงเล็บแปด สมาชิกสภาท้องถิ่นต้องระมัดระวังการปฏิบัติงานหรือการปฏิบัติหน้าที่ของบุคคลใกล้ชิดมิให้มีการกระทำใดๆอันเป็นที่เสื่อมเสียแก่สภาท้องถิ่นหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น วงเล็บเก้าสมาชิกสภาท้องถิ่นพึงเสนอข้อมูลต่อที่ประชุมหรือต่อสาธารณะ เมื่อพบเห็นการกระทำที่ทำให้ข้าราชการผู้อื่นหรือประชาชนเสียหาย ที่กระทำให้ราชการนะครับหรือผู้อื่นหรือประชาชนเสียหายการใช้อำนาจในทางที่ผิด และการทุจริตประพฤติมิชอบของผู้บริหารท้องถิ่นสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือบุคลากรขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นวงเล็บสิบเอ็ดสมาชิกสภาท้องถิ่นต้องแต่งกายสุภาพเรียบร้อยตามข้อบังคับการประชุมสภาท้องถิ่นให้เกียรติและเคารพต่อสถานที่และสำรวมกริยาวาจาในที่ประชุมสภา วงเล็บสิบเอ็ดสมาชิกสภาท้องถิ่นผู้ใดทราบถึงข้อเท็จจริงที่อาจทำให้ตนขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามให้สมาชิกสภาท้องถิ่นผู้นั้นแจ้งประธานสภาท้องถิ่นทราบนะครับนี่คือประมวลจริยธรรมสมาชิกสภาท้องถิ่นในข้อสิบนะครับซึ่งเขาเน้นในเรื่องของการรักษาไว้และการปฏิบัติตามกฎหมายข้อบังคับการประชุมสภาท้องถิ่นและมติของที่ประชุมโดยเคร่งครัดนั่นเองนะครับ